ครับสิงห์อุบลศิษย์วัดวิบูลย์ครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วัดวิบูลย์ครับผม
อยู่ที่พี่หนึ่งอุบลที่อยู่อุบลเลยแล้วมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่น
ครับผม ออกเทรนเนอร์พี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
20ครับผม
สูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
65ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอพีรพัฒน์นะ
ครับผม
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ครบเครื่องครับผม
วันนี้มาเจอพีรพัฒน์
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ตามเกมนะครับผม
ก็ต่อยตามสไตล์ไปแก้ไขวุฒิเขาไปทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยใคร
ลุงพานุครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะน็อกครับ
น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
128ครับ
128ก็เวทวันนี้เลยเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
ประมาณ
ปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งกันนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าหน่อย
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
90ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
7 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
70 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับ
เชียร์ด้วยครับผม
อันนี้เต็มที่
เต็มที่
วันนี้คู่ที่2ช่องทูนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม
ครับผมคุณหารดาบจิตบางนะครับ
ไปเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อม3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายดาบจิตบางนะครับดาบดำ
ก็อยู่ที่นู่นเลยที่จังหวัดกาญ มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมมาอยู่นะตอนนี้
ก็มีพี่ๆน้องกับครูนี่ครับ
ตอนนี้เราอายุ
11ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51ครับ
มวยสไตล์อะไร
ตั้งรับก็ได้เลยก็ได้
วันนี้มาเจอบั้งไฟโก้เนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
เขาฝีมือเร็วครับ
อ่ะวันนี้มาเจอบั้งไฟโก้วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เอาลูกหนักครับ
ก็ตามสไตล์เราเนาะและล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ราชดำเนินครับ
นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
สิงห์สุรา
เป็นบ้างวันนั้น
แพ้จงหัน
ไปแพ้คะแนนเหรอ
แพ้จับ
อ๋อวันนั้นเวทเท่าไหร่
107ครับ
107วันนี้เหลือ105โอ้วันนั้นใหญ่ดิ
ครับ
ใช่ไหมเราส่วนมาก104 105 106อย่างนี้ใช่ไหมวันนี้ 105แล้วก็ได้กำไร1
ครับ
ปอนด์ด้วย
ครับ
ใช่ไหมเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
เจอ1.4ครับ
ก็นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
พร้อม 100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์จะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟนี้มาแจ้งเกิดครับ
ขอโชคดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมมรกตเขียวสอเลียงสุวรรณ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อม10 กว่าวันครับ
เอาที่มาแทนเหรอ
ไม่ครับพอดีผม ต่อยเสร็จ ก็มาเลย
อ๋อซ้อมอยู่ที่ค่าย
MJ ครับ
อยู่ที่ไหนครับค่ายนี้
ภูเก็ตครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเราบ้าง
มีเป๊ปซี่แล้วก็พวกอาจารย์
ก็เพิ่งพี่น้อยค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21
สูงเท่าไหร่ครับ
100 69ครับ
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
53 54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรอาวุธเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขาแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยและดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอเพชรอาวุธ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินชน
ตามสไตล์เลยมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ครับ ต่อยรังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ ฉลามเพชรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะคะแนนหรือน็อก
น็อกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
115
ร้อยเท่าไหร่นะ110
115
15อ๋อปล่อยไปต่อยสิวันนี้ต่อย110เนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกิน
ประมาณ
8
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
9 ขีด ครับ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมา54
ไม่1 โล2 โล3 โลเงี้ย
ครับ
คุมกี่กิโล
ผมคุมมาโลน
โลหนึ่งต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
25ไป
คนจังหวัด
ประจวบ
เด็กประจวบอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผมเพชรนำโชคฟ้าโดฤทยา
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ก็มีเยอะครับพี่ปังตอพี่อะไรปฏิหาร
เพื่อ เราเผื่อในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
21ครับ
สูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ทำเหมือนเดิมครับเดินบู
อ่ะวันนี้มาเจอเจเจนะเคยต่อยเจเจไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งเขาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มวยหลักเหลี่ยม
อ่ะวันนี้มาเจอเจเจวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
ไปสายเลือด
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
122
122อ๋อปล่อยไปต่อยดิวันนี้119เนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาเกินหน่อยครับ
ประมาณ
มาวิ่งครับประมาณ .1 ปอนด์เลยครับ
ก็มาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ใช่ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็200-300ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับฝากเชียร์เป็นน้ำโชคด้วยครับวันนี้แจ้งเกิดให้ได้ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพชรรุ่งเรืองสจารวนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
นานครับเป็น
ประมาณ
2-3 เดือน 2 เดือน
ก็ไปซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพ่อหลักบุญครับ
ตอนนี้ไปซ้อมพอหลักบุญแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ก็เยอะครับพวกปฏิหารพวกบางต่อ
พี่ๆน้องในค่ายที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
26ครับ
สูงเท่าไหร่
178ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรชลธารเคยต่อยกันมา
ต่อยกันครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทนี้นะครับ
132นี่เลยเขามวยสไตล์
วันนั้นต่อให้เขาด้วยครับก่อน
อ๋อปอนด์หนึ่งวันนี้เลยเท่ากันนะคิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ปอนด์หนึ่งน่าจะเกิน
ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงคุมมากี่กิโลไฟนี้
ครับ 5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เยอะครับหลักร้อย
ร้อยคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้เพชรรุ่งเรืองนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับดูกับเพชร ธรรมศาสตร์ของหลวงยาว
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาอาทิตย์หนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนธรรมศาสตร์
ก็ที่เดิมเลยที่ปทุมมีใครเป็นผู้บังซ้อมแล้วมั่ง
ครับ ก็พี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
20
สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
61 62
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเขาครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรสองแสงเคยเจอมาสองครั้ง
ครับ ครับผม
ก็ผัดกันแพ้ชนะมาเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ไฟต์ที่สาม
ครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอไฟต์ที่สามเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ตามสไตล์
มีอะไรแล้วเดี๋ยวแก้ไขไว้ด้วยเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
118
118วันนี้ต่อ119
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกิน
ประมาณ
เกินอยู่ 17
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับ
อ๋อ
ต่อยกับน้ำสุกเนี่ย
น้ำสุกเป็นไงบ้างวันนั้น
ครับ แพ้
พลาดไป
คะแนน
เวทเท่าไหร่
118
118วันนี้119เนาะก็เดี๋ยวไปยืดเส้นเอา
ครับ
ร่างกายนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็60 70
อันนี้มาแทนเหรอ
มา ไม่เพิ่งรู้เลยครับเพิ่งรู้
อ๋อเพิ่งรู้ด้วยก็เลยมาเลยแต่เต็มที่นะคุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา เยอะอยู่
ประมาณ
5-6 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้หลัก
50 กว่า
คนจังหวัด
อุบลราชธานี
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกเขาเพชรธรรมศาสตร์ของหลวงด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะถึงจะมาแทนก็เต็มที่โชคดีครับ
ครับ สวัสดีครับบังไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไซมูลสนุกเกอร์
อยู่ที่จังหวัด
ยโสธรครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมมั่งเนี่ย
ครับ พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21ครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 กิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคุณหารเนาะเคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูมาครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับสูงยาว
วันนี้ มาเจอคุณหารวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
มีอะไรแก้ไขอุ้ยก็ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ช่อง 7ครับ
วันนั้นไปต่อยกับใคร
มันพระรามครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้น็อกยก 3
ไปพลาดแพ้นอกมามันต่อยกลางวันใช่ไหม
ครับ
วันนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
104
104ก็เวทวันนี้เลยวันนี้104เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ พอดีเลย
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่แทน
พร้อมครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณ3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
มุกดาหารครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์นะครับ คู่สองช่วงสองครับเย็นนี้ครับ
อ่ะ เต็มที่นะขอให้โชคดีนะครับหน่อย
สวัสดีครับเพชรสองแสงเพชรเจริญครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเจริญมิตร
ก็อยู่ที่สารคามที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้บอกซ้อมตอนนี้
ก็มีหลายคนครับในค่าย
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆที่นั่นช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็ปีนี้21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ก็167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ก็58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอลูกกอกเพชร
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
2 ครั้งครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะครั้งหนึ่ง
อ๋อก็ผัดกันแพ้ชนะกันมาตอนนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
119ครับ
ก็เวทนี้เลยแล้วเขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอกันไฟที่3 คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้ไหม
ครับ ได้
มั่นใจเลยนะ
ครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครไป
ไปรักประมวลครับ
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็แพ้ครับ
อ๋อพลาดไปคะแนนไปวันนั้นต่อย
118
118นี่ต่อย119เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยังเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ก็3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็100 กว่าครั้งได้
คนจังหวัด
มหาสารคาม
เด็กสารคามอ่ะฝากเชิญชวนแฟนครับ
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเพชรอาวุธสจารวนครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจารวนครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างเนี่ยตอนนี้
ก็มี พวกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
17แล้ว
สูงเท่าไหร่ครับ
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
54 55
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินตามสไตล์ครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับมรกตเขียวเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่ครับ
ยังเลยเนาะอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยยังได้ดูยัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่า
วันนี้มาเจอมรกตเขียวนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคุยทีล่าสุดต่อยไหนมา
สบายสบาย ต่อยที่นี่
วันนั้นต่อยใคร
ซุปเปอร์บอล บอลสกลนะครับ
กับใครนะ
ซุปเปอร์บอลสิทธิ์บอลสกล
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกต่อยไม่ดีเท่าไหร่
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
110
110วันนี้ก็ต่อย110เนาะเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็จุดหก
เกินจุด6เลยมาวิ่งยืดเส้นยืดสายนะ
ลด ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็คุมมา3-4 โลแล้ว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60-70 ครั้งแล้ว
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์เป็นกำลังใจนะครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
เต็มที่ครับ
ครับรักประมวลลูกแม่สายทองครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ได้ครับลูกแม่สายทอง
ซ้อมอยู่ที่ค่าย ก็อยู่ที่บุรีรัมย์เลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ใช่ครับ มีเพื่อนๆที่ค่ายหลายคนครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆ58 59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับมาลัยทอง
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันเลย
ยังครับ
ครั้งแรกด้วยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวย อาวุธหนักครับ
วันนี้ไม่เจอมาลัยทองนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิขึ้นทีล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ครับผม ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
เพชรสองแสงครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
118ครับ
ก็เวทวันนี้เลย
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ปอนด์หนึ่งครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ครับ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใคร
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมา 4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่าไฟต์ได้
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ชาวบึงกาฬช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้มาสู้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีนะครับครับ
ก็ครับมาลัยทองนุ้ยสี่เมืองครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่เมือง
ก็อยู่ที่เดิมแถวปทุมเองมีใครเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ก็สะเดาทองก็พี่เชาครับ
ก็เบิกพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ครับผม 20ครับ
สูงเท่าไหร่นะเนี่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกันรักประมวล
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้มาเจอรักประมวลนะวางเควางแผนให้ดี
ครับ ก็ฝีมือครับผม
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิไปทีเนาะล่าสุดต่อยไป
118ครับ
ที่ไหน ที่นี่วันนั้นต่อยกับใคร
ราชดำเนินครับ ต่อยกับแอคเทลดาแพ้คะแนน
เป็นไงบ้าง พาไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
118ครับ
118ก็เวทเดิมเลยวันนี้ก็118 เมื่อเช้าสอบหนักจัง
ครับผม ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินปอนด์จุดห้า
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ ครับผม
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 ครั้งครับผม
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจผมครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ขอโชคดีขอบคุณครับ ครับ
ผมพิรวัตรซีเคมวยไทยยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีเคมวยไทยยิม
อยู่ที่
อ่อนนุชครับ
กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นคู่บ้าซ้อมแล้วมั้ง
ใช่ เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับ สิงห์อุบลเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งเขาต่อยเขายัง
ใช่ ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้เจอสิงห์อุบลเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์แล้วมีอะไรแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ดีไหมครับ
ไปกันบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ใช่
วันนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
126ถึงต่อ128เลยเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง เป็นไงบ้าง
พอดีเลยครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม
คุมมากี่กิโล
5-6 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50-60
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ เดี๋ยว
ที่โตเพชรอินเดียอะคาเดมี่
ซ้อมมากี่วันไฟนี้โต ประมาณ
หก หกกัน
ซ้อมที่เพชรยินดีเนาะ
ใช่
อยู่เพชรยินดี
ใช่
คู่ปั้มคู่ซ้อมคู่ปั้ม
อาจารย์นนท์อาจารย์ดา
ครับพวกนักมวยในค่ายตอนนี้
อ๋อ
อ๋อพวกเพชรเดชอะไรพวกนั้นช่วยกันเนาะตอนนี้โตอายุเท่าไหร่อายุ
15
15สูงเท่าไหร่สูง ร้อย
Hi.
122
Hi.
อ๋อ172
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
Weight.
113
ถ้าน้ำหนักปล่อย
Free weight อ่ะ
5 4 50 กิโลอะไรพวกนี้
51
58มวยสไตล์โต้มวยสไตล์ฝีมือ
มวยฝีมือ
มวยฝีมือ ต่อยมวยไทย กี่ไฟต์เนี่ย one fight two fight
How many fight in Thailand?
หก
6 ไฟต์
Six. Five.
คนประเทศอยู่คำฟ้อง
อเมริกา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับอ่ะ
Thank you guys for tuning in. I'm gonna put on a show tonight.
วิน
Win.
โอเคอ่ะเขาครับ
สวัสดีครับผมฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์ครับ
ไฟต์เนี่ยซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปานิวัฒน์ครับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมไฟต์นี้
พี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้มาเจอตีโต้เนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ก็เขาก็เดินเหมือนกันนะ
วันนี้มาเจอตีโต้วางเกมวางแผนไงดี
รอลุ้นบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
18ครับ
นี่ใช่ไหมวันนั้นต่อยกับใคร
ที่นี่ เพชรขุนพลนะ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เพราะชนะน็อกครับ
เวทเท่าไหร่
ปล่อยมาทั้งคู่แล้ว
ออกไปมาวันนี้ต่อย
113
113เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
จะเกินอยู่
เกินอยู่ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่าย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
5ได้อยู่
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50
คนจังหวัด
สุพรรณบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
เพราะฝากติดตามครับเย็นนี้
เต็มที่แน่นอนอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
เต็มที่แน่นอน ครับ
สวัสดีครับรับน้ำโขงววัฒนสุวงศ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ได้ยินดีครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั่ง
มีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
66ครับ
มวยสไตล์ไหนครับ
แม่ขาวครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอะไรใช่ไหมเพชรเทวดาเคยเจอมา
ครับผม เคยครับ
ชนะครั้งหนึ่งแพ้ครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้ไฟต์ที่
ครับ
3คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาขึ้นนำได้ไหม
ชนะแน่นอนครับ
เขามวยสไตล์
เตะขาฟันศอกครับ
เคยต่อยกันนั้นเวทร้อยเท่าไหร่
เคยต่อย131กับ132ครับ
อ๋อเราต่อให้เขาปอนด์หนึ่ง
ไม่ใช่ครับคนขยับน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆ
เขา อ๋อแต่วันนี้มาต่อย135เลยเนาะ
ครับ
อันนี้มาแทนกันหรือว่าไง
รู้ตัว 3-4 วันครับ
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
มีเพื่ออาคารหน้าครับ
อ๋อเลยโยกมาในวันนี้เลยแล้วล่าสุดต่อยใครไป
ครับ ต่อยพาพยัคฆ์แจ็คภูหลวงครับ
เป็น ไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้
พลาดแพ้คะแนนเหรอ
แพ้นอก
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
133ครับ
133วันนี้135เมื่อเช้าสอบหนักยัง เป็นไงบ้าง
มาพอดีครับ
มาพอดีร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาแจ้งเกิดนะ
พร้อมครับ
เอาชนะเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจของงานผมเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผมเจเจเทพาคินครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
4 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ครับ
อยู่ที่เพชรบูรณ์ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมไฟต์นี้
ใช่ครับ มีพวกน้องๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
23ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เจต้องมาเจอกับเพชรนำโชคเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ ดุดันครับฝีมือพอๆครับ
วันนี้มาเจอเพชรนำโชคนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ดู ดูไปก่อนครับแล้วก็ค่อย
เหมือนต่อยตามสไตล์ไปแก้ไขวุฒิกันเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรส่องแสงครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยอยู่เวท 100วันนี้ต่อย119เนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง
18ครับ ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดี
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะนะ
ครับ ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
70 ครั้งครับ
คนจังหวัด
พิษณุโลกครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวพิษณุโลกเชียร์เป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรศิลาการกอดิศักดิ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเหยียบเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กอดิศักดิ์ครับ
อยู่ที่กระบี่
ครับ
ที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมไฟนี้
ครับ ก็มีพวกสอเจนโพแล้วก็ค่าย เยอะครับในนี้ก็
กับพวกแถวๆที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ 21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
นอกไปก็66กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยของมวยภาคินครับ
วันนี้ มาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วเพชรรุ่งเรืองเคยเจอมาครั้งหนึ่งแต่นานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ครับผม ก็ไม่ถือว่านานครับ
ประมาณกี่เดือนได้
ประมาณ5-6ไฟต์ที่แล้วครับ
เป็นไงบ้างเจอเขาวันนั้น
ก็แพ้ครับ
พาไปคะแนนไป
ครับผม
วันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ
132นี่เหรอ
ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ ยังไงก็เป็นตั้งรับซะมากกว่าครับช่วงหลัง
เราวันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ก็ไม่มั่นใจครับต้องดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
วันนั้นต่อยครับ
จำได้ปะ
ปฏิหารย์หรือเปล่าปฏิหารย์
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นก็แพ้ครับ
แพ้คะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
135ครับ
วันนี้132นะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
ครบแล้วครับ เกินอยู่ 0.5 ครับ
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 60-60% ครับตอนนี้
มันไม่เต็มร้อยเหรอ
ยังไม่เต็มร้อยครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ6 กิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ก็
เป็นร้อยบวก
100 บวกครับ
คนจังหวัด
เป็นกระบี่ครับ
เด็กกระบี่อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับไฟต์นี้ก็เต็มที่แน่นอนครับผม
เอาชนะแจ้งเกิดด้วยนะ
ต้องแจ้งเตือนแล้วครับ
อ่ะขอให้โชคดีนะครับ ครับ
สวัสดีครับผมเพชรเทวดาโสปัญญาลักษณ์ครับผม
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
เข้ามาอาทิตย์กว่าครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สมปัญญาลักษณ์ครับผม
อยู่ที่
บ้านหนองเคียนตำบลเสาแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอย่างนี้นะตอน
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
นี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ20 ปีครับผม
สูงเท่าไหร่
สูง173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
67 68ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยศอกฝีมือครบเครื่องครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอลำน้ำโขงเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกับเขาไหม
เคยแล้วครับสองครั้งครับสองครับ
กี่ครั้งละ สองครั้งเป็นไงบ้าง
ชนะคนละครั้งครับผม
อ๋อผัดกันชนะคนละครั้ง
ครับผม
ครั้งแรกนี่เรา
ชนะน็อกยกสี่ครับ
อ๋อแล้วครั้งสองมา
ผมแพ้คะแนนครับผม
แพ้คะแนนเขาต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ครับผม ก่อนต่อย130ครับผม
130แต่นี้ต่อย135เนาะเขามวยสไตล์อะไร
ครับผม ก็มวยเข่าครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอไฟที่สาม
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาชนะก็ได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับผม
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับประกรณ์ชัยเกียรติจัดชัยครับผม
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับวันนั้น
พาไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
133ครับผม
133ยังไปที่135สอบหนักยาง
ครับผม สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เกินจุดแปดครับ
จุดแปดเดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็100ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
6-7 โลครับผม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 กว่า
คนจังหวัด
101ครับผม
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เพชรเทวดาส.บุญลักษณ์ด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีครับ
ครับผม